ได้พาสปอร์ตแล้วก็ไปเที่ยว Vietnam กับหนังสือหนึ่งเล่มนะคะ เข้าสู่อาคารผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ ไปเที่ยว Vietnam hanoi halong bay กันค่ะทริปนี้ เพื่อไปเก็บเกี่ยวบรรยากาศ กวนเกษียรสมุทรคือ the best ในสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะคะ คนชอบดูเยอะมากแล้วก็สวยสมคำร่ำลือ เราพักใจกลางเมือง hanoi ชื่อ The Bloom Hotel นะคะ ซึ่งเป็นห้องชุดแล้วก็สะดวกมากๆ เรามาเดินเล่นที่ริมทะเลสาบ แล้วก็จะไปวัดกัน วัดนี้ก็จะเป็นวัดสะพานแดงนะคะ ซึ่งก็จะเป็นวัดเก่าแก่ของเมือง hanoi ซึ่งจะต้องข้ามสะพานอยู่กลางเกาะไปนะคะ มีสถานที่ที่ทำให้เราขอพร ไหว้ขอพรที่เป็นคน Vietnam เนี่ยศรัทธามาก วันนี้วันเกิดนะคะ มาทำบุญ ก็มาขอพร กันเลย เป็นสถานที่ที่ทุกคนมา ไหว้แล้วก็สักการะกันนะคะ เยอะมากๆ ที่ Vietnam ที่ฮอยอันนะคะ เราจะ อยู่ในความสงบนิ่งแล้วก็ขอพรกัน ทุกท่านอธิษฐานตามใจได้เลยนะคะ เต่ายักษ์นะคะ สตาฟไว้ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ hanoi ตัวใหญ่มาก ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านบั๋นหมี่นะคะ ที่ดังที่สุดใน hanoi เลย โชคดีมากๆ เดินมาแล้วเจอ เลยเพิ่งรู้ว่าเป็นร้านที่ดัง แล้วอยู่หัวมุมถนน ชื่อร้านบั๋นหมี่ลองหอยนะคะ นักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งคนไทยคน Vietnam แล้วก็เห็น Grab Food นี่มากันเยอะมาก เป็นร้านดังแล้วก็มีสาขาอยู่เยอะ ร้านนี้แนะนำให้เยอะมากนะคะ หน้าร้านจะประมาณนี้ มีที่ให้นั่งด้านหน้า แล้วก็มีด้านบนอีก 4 ชั้น กาแฟมะพร้าว แล้วก็บั๋นหมี่ รสชาติดีมากๆ ก็อยากให้ทุกคนมาลอง แล้วชิ้นใหญ่นะคะ ราคาไม่แรง กินชิ้นเดียวนี่คืออิ่มไปถึงเย็นได้เลย นี่ก็เป็นกาแฟมะพร้าว ซึ่งเป็นกาแฟเย็นปั่นกับมะพร้าว ก็จะมันๆแปลกๆ ก็โอเคนะคะ ถือว่ารสชาติดีใช้ได้เลย เมนูทางร้านก็จะประมาณนี้ นะคะ ต่อมาเราก็จะมาดู เขาเรียกว่าวัฒนธรรม ของประเทศ Vietnam เขาเรียกว่าหุ่นกระบอกน้ำนะคะ เราซื้อตั๋วเสร็จเราก็รอการเข้าชม ซึ่งเขาจะมีเป็นรอบนะ รอบละ 1 ชั่วโมง ด้านในของ ที่แสดงนะคะ บริเวณแสดงหุ่นกระบอกน้ำก็แสดงวิถีชีวิตของชาว Vietnam ปิดท้ายด้วยกาแฟ hanoi ก่อนไปฮาลองเบย์ค่ะ รถที่เราเดินทางไปฮาลองเบย์จะเป็นรถลีมูซีนนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ประมาณ 8 ที่นั่ง นั่งสบายมาก แล้วก็ เป็นส่วนตัว มีผ้าห่มให้ นำเราไปสู่อ่าวฮาลองเบย์ ล่องเรือสักหนึ่งคืนกัน หน้าสดไปไหนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปล่องเรือ Marina Cruise ฮาลองเบย์ วันนี้ฟ้าไม่ค่อยเปิดนะคะ อากาศก็จะยังไม่ใสเท่าไหร่ ตอนนี้เราอยู่บนเรือเล็กที่กำลังจะไปขึ้นเรือสำราญเรือใหญ่กลางทะเลค่ะ พอขึ้นจากเรือเล็กก็จะมีพนักงานต้อนรับนะคะ ที่เรือ Marina Cruise แล้วก็นำเราไปสู่ห้องโถง เพื่อแนะนำในทริปนี้ว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างทำอะไรบ้าง บริเวณนี้จะเป็นห้องโถงหรือบริเวณ reception นะคะ บริเวณต้อนรับของเรือ Marina Era Cruise เรามาในการใช้บริการของ Era Cruise นะคะ แล้วก็มีน้ำ Welcome Drink ซึ่งน้ำอะไรไม่ทราบแต่รสชาติดีทีเดียว บริเวณห้องอาหารนะคะ จะเห็นวิวทั้งหมดของเรือ ซึ่งจะเป็นกระจกใส และเขาก็จะจัดที่นั่งเนี่ยสำหรับตามรายชื่อที่เรา booking มา แล้วก็ตอนนี้นะคะ เขาก็กำลังแนะนำสาธิตการใช้อุปกรณ์ต่างๆในเรือให้เราฟัง
Around the boat. They watch the boat, make sure.
หลังจากนั้นเราก็จะมานั่งดื่มกาแฟ ซึ่งเราสามารถนั่งเป็น outside หรือว่านั่งเป็น inside ได้ในห้องอาหาร ในบริเวณ coffee shop ตรงนี้จะมีกาแฟให้ดื่มฟรีตลอดทั้งวัน ชาให้ดื่มฟรีตลอดทั้งวัน รสชาติดีมากนะคะ เป็นกาแฟดำ Vietnam แล้วก็บรรยากาศถือว่าโอเคเลย อันนี้เป็นภายในนะคะ บริเวณห้องอาหารเช้ากลางวันเย็นเราจะทานกันที่นี่ แล้วก็กาแฟนี่เติมได้ตลอด ภายในบริเวณห้องพักนะคะ ก็จะเป็นห้องสูตร ซึ่งจะมีอยู่2ห้องในเรือ เป็นห้องปีกซ้ายและปีกขวา ซึ่งห้องเราเนี่ยจะเป็นห้องปีกซ้าย จะอยู่หลังกัปตันเรือ และเวลาเปิดม่านออกมาเนี่ยก็จะเป็นวิวส่วนตัวที่จะเห็นอ่าวทั้งหมดแบบนี้นะคะ แล้วห้องน้ำจะเป็นกระจกใส ซึ่งเป็นกระจกขุ่น สามารถเวลาที่เราอาบน้ำเนี่ยเปิดม่านขึ้นได้เลยนะคะ จะเป็นอ่างจากุซซี่อยู่ในห้องน้ำ แล้วก็มีวิวแบบนี้สามารถเปิดชมขณะที่เราแช่อ่างได้เลย โถชักโครกนะคะ จะเป็นแบบญี่ปุ่น เป็นกดอัตโนมัติ ฝาชักโครกจะอุ่นตลอดเวลา แล้วก็ห้องน้ำที่เป็นห้อง shower ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ ซึ่งจะเป็นเตียง3เตียงในห้องสูตรอาหารที่เขาจัดให้ช่วงเที่ยงจะเป็น à la carte แบบนี้ แล้วก็มีของหวาน ตอนเย็นก็มานั่งอ่านหนังสืออยู่ชั้นดาดฟ้าเรือ
วิวสวยมากนะคะ จากดาดฟ้าเรือ เหมือนเขื่อนรัชประภาที่ประเทศไทยเลย เนี่ยนะคะ แล้วก็มีวิวอย่างเงี้ยให้เรานอน ชมวิวได้ทั้งวัน
มาออกกำลังกายกันนะคะ ออกกำลังกายด้วยวิวแบบนี้ทุกวันนี้คงจะดีมากเลยนะ มีห้องฟิตเนสด้วยนะคะในเรือสำราญ Era Cruise หาเวลามาฟิตเนสหลังคายักกัน 6 โมงเย็นเราก็จะมาเข้าคลาส cooking หลังจากที่ไปพายเรือคายักกันมานะคะ จะเป็นการสอนทำปอเปี๊ยะ Vietnam หรือว่าสปริงโรลให้ทดลองทำแล้วก็ หลังทำเนี่ยก็จะให้ชิมฝีมือตัวเองโดยการนำไปทอดให้ชิมคนละ1ชิ้นค่ะ
ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็นำมา นั่งทานกันอยู่บาร์ของเรือสำราญ
บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ จากดาดฟ้าเรือหรือว่า rooftop bar ของเรือสำราญนั่นเอง จะเห็นเพื่อนข้างเคียงนะคะ เป็นเรือสำราญลำอื่นๆ อยู่ไกลออกไป แล้วก็วันนี้ไม่มีดาวนะคะ หมอกหนามาก อากาศยามเช้านะคะ จะมีหมอกลงแล้วก็หมอกบางตา มีเรือลำเล็กๆมาขายสินค้าอยู่ใกล้ๆเรือใหญ่ของเราด้วย น่ารักมากๆเลยค่ะ
กำลังล่องเรือนะคะ ไปชมเคฟ ที่ฮาลองเบย์ หมอกหนาสวยมากเลย ฮาลองเบย์ จะมีเรือแบบนี้พาเราไป เป็นเรือโบราณ มาล่องเรือ ชมอ่าวตอนเช้านะคะ อากาศดีมากๆเลย
ফেলে দিও না।
นั่งเรือแบบโบราณนะคะ
বৌদি আরো ওদিকে সরতে বলছে।
ไม้พายยาวมาก
ওকে।
You from Calcutta? Yeah.
ตอนนี้เราก็กำลังจะมุ่งหน้าไปสู่ถ้ำลอด เรียกว่าถ้ำลอดแล้วกันเนาะ เราจะผ่านเข้าไปอยู่ใน หุบเขาแล้วต้องลอดใต้ถ้ำไปนะคะ น้ำก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ เหมือนบรรยากาศเชี่ยวหลานบ้านเราเลยค่ะ
เรากำลังจะเข้า
ทางเข้าก็จะมีป้ายชี้บอกว่าให้เราเนี่ยนะคะชิดขวา
ทางเข้าชมเคฟ
ก็เรือที่ขาเข้าก็จะชิดขวาอ้อมมาเหมือนกัน
ฮะ
เราก็จะเข้าไปใต้ท้องทะเลลอดถ้ำไป บริเวณนี้นะคะจะเป็นปากเข้าถ้ำ เราจะลอดเข้าไปแล้วก็ไปชมอ่าวด้านในที่ยังคงความเป็นธรรมชาติแล้วก็สวยงามมากของฮาลองเบย์ค่ะ เราก็จะตามเรือลำแรกไปนะคะ แล้วค่อยๆลอดผ่านเข้าไป ซึ่งใกล้ศีรษะมากนะคะ จะต้องระวังนิดนึงแต่ไม่ต้องถึงกับเอนนอนนะ แล้วก็จะทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งของอ่าวค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของอ่าวนะคะ ซึ่งเป็นถ้ำ เมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ย ท้องฟ้าก็จะสดใสกว่าข้างนอก ซึ่งจะไม่มีหมอกปกคลุมหนา แล้วก็บรรยากาศดี มีอากาศสดชื่นมากพอสมควรเลยค่ะ ที่เห็นอยู่ลิบๆนู่นนะคะ ก็คือถ้ำที่เราเพิ่งลอดผ่านมา แล้วก็กำลังจะเดินทางกลับด้วยการวนขวาอีกเช่นเคยค่ะ มีเรือนำหน้าซึ่งเป็นกรุ๊ปทัวร์ที่มาพร้อมกับพวกเรานะคะ ตอนนี้ก็ ล่องเรือออกมาละ ไล่ตามกันออกมาติดๆแล้วค่ะ กำลังเปลี่ยนเรือนะคะ ไปเที่ยวเกาะกัตบะต่อ
กำลังจะไป cat ba iceland นะคะ เกาะ cat ba เห็นหมอกไหมคะ หมอกอยู่ด้านหน้าสวยงามมากเลย Yes, very nice view.
เหมาเรือนะคะ ทั้งเรือก็จะมีแค่ คนมาส่งเราแล้วก็กระเป๋าของเราเท่านั้นเอง เพราะเกาะกัตบาเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใคร เปลี่ยนจากเรือมารีนาหรืออีราครูซแล้วขึ้นเกาะ ส่วนใหญ่เขาก็จะข้ามเกาะกันไปก็คือตั้งใจไป อันนี้ก็คือเราพอได้ยินมาว่าเกาะสวยงามแล้วก็มีวิถีชีวิตธรรมชาติเปลี่ยนเรือมาทันทีเลยค่ะ อันนี้ก็จะกำลังถึงท่าเรือแล้วนะคะ เราพักกันที่ Rustic House นะคะ อยู่ที่ชั้น 4 มีลิฟต์สะดวกมาก วิวสวย เป็นทะเลสาบกว้างขวาง ที่จะเดินทางออกไปสู่ทะเลจากเกาะได้ด้วย
ที่ ท่าเรือ เกาะกัตบานะคะ มีร้านอาหารตั้งอยู่ริมทะเล ที่เขาขึ้นมาจากทะเลแบบนี้เลย หนึ่งกิจกรรมที่ไม่อยากให้พลาดนะคะ ปั่นจักรยานที่เกาะกัตบา ข้างหน้านั่นคือทะเล สวยมากเลย ก็ feel คล้ายๆอ่าวนางนะ ไล่เลอะไรเงี้ย วิวดีมาก
ในเมืองที่กัตบา iceland นะคะ จะเงียบสงบ แล้วเขาก็จะไม่มีเสียงแตรจอแจเหมือน hanoi ไม่มีการบีบแตรปิ้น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  slow life แล้วก็ใช้ชีวิตเรียบง่าย อยู่กันแบบสบายและมีน้ำใจเอื้อเฟื้อมาก ยิ้มแย้มแจ่มใสมากนะคะ ผู้คนที่เกาะนี้
นี่เลย มีน้ำพุตรงนี้ด้วย สวยงามมาก นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าหาดนะคะ ที่จะออกไปทะเล ทะเลเขาจะเป็นสีน้ำตาลเนาะ ไม่เป็นสีเขียวไม่ใสนะคะ ขนาดอยู่ที่เกาะนะ นั่นเป็นเหตุผลว่าทะเลไทยสวยงามมาก
ตอนกลางคืนนะคะ กัตบะ เกาะกัตบะก็จะเปิดไฟสวยงามเลยแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะ นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากนะคะ แล้วก็จะมี night market นี่เลย ตรงนี้กำลังเดินเข้าไป
บั๋นหมี่ร้านนี้แนะนำนะคะ บนเกาะกัตบะ อำลา hanoi แล้วนะคะกำลังขึ้นเครื่องกลับค่ะ ส่งท้ายด้วยเฝอและอำลากันแล้วจ้า